เอานะ จ๊ะเอ๋ตัวเองจ๊ะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา <laughs> สวัสดีครับท่านผู้เจริญ <laughs> ท่านผู้เจริญ นั่น วันนี้คือวันศุกร์ที่ 8 เมษายน ปี 2565 ท่านผู้เจริญ ไปนู่นแล้วตัวเองที่รักจ๋าเห็นไหมท่านผู้เจริญมานี่ก่อนเร็วท่านผู้เจริญที่มาด้วยปัญญา มานี่เร็วมาท่านผู้เจริญจะไปไหน มาซะดีๆท่านผู้เจริญที่มาด้วยปัญญาลงน้ำอีกแล้วเอาแม่มาถ่ายไว้ เดี๋ยวก็ไปขึ้นฝั่งนู้นหรือไปไล่ตามจับไปอีก เอาละครับไปแล้วครับท่านผู้เจริญครับด้วยความรักและเมตตานะครับสวัสดีครับ
<laughs>
ถ่ายไปเรื่อยๆ
หายแล้ว
จ๊ะเอ๋ตัวเองวันนี้คือวันศุกร์ที่ 8 เมษายน ปี 2565 ไล่จับตัวเองจะไปไหนที่รักษาโดดลงน้ำไปเลยหรือเปล่า ฮ่า จ๊ะเอ๋ตัวเอง โชคดีมีความสุขเอาโผล่หางมาหน่อยดึงเล่นหน่อย
แต่ระวังนะ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ทางนี้ค่ะนี่มันอยู่ทางนี้
นี่ ฝั่งนี้แล้ว เอาลงไปแล้ว
มันอยู่ทางนี้ มันอยู่ทางนี้
จ๊ะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญถึงมาไปนู่นแล้วเอาแม่ตรงก็ถ่ายน้ำนู่นไปนู่นแล้วนู่น ท่านผู้เจริญครับวันนี้ คือวันพฤหัสบดีที่
เจ็ด
วันนี้วันที่ 8 วันนี้วันศุกร์ที่8
เหรอ
เมษวันนี้วันศุกร์ที่
อ๋อ
8 เมษายน ปี 2565 ผมเนี่ยนะชอบมาเดินเล่นที่สวนลุมกรุงเทพก็เจอตัวนั้นน่ารักมากออกเมื่อกี้ทำท่าไล่จับเขาว่าจับได้จะโชคดีถูกหวยมีความสุขไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีปัญญาอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จนขันธ์พาชาติเถิดนิพพานังปังสุขัง ด้วยความรักและเมตตานะครับสวัสดีครับ